คือการรู้ธรรมเห็นธรรมนั่นเอง เห็นอนัตตา เห็นไตรลักษณ์นั่นเองนะ นี่เองที่จะเป็นเหตุให้พวกเราได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม แล้วก็พ้นทุกข์ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พวกเราก็เข้ามาศึกษา มาหาแก่นธรรม ใครก็ตามที่พูดธรรมะเรื่องจิตให้เข้าหา ให้ฟังแต่เรื่องจิต ทีนี้พอเข้ามาแล้วก็ต้องอธิษฐาน เพราะจิตมันมีพลานุภาพมาก อาจารย์ถึงได้พูดเสมอใครก็ตามที่อธิษฐานว่าจะไม่เกิดนะ เราบรรลุธรรมไปแล้ว 75% 70% พวกเราได้กำไรไปแล้ว 70% บอก เพราะจิตมันมีอำนาจมาก ถ้ามันบอกว่าจะไม่เกิด มันก็จะไม่เกิดจิต มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อำนาจมันไม่ธรรมดานะ แม้แต่พวกเราผู้มีกิเลสนี่แหละตั้งว่าจะไม่เกิดนะ มันจะมีเหตุให้ไม่เกิดจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องไปบำเพ็ญอะไรมาเลย บอกให้ เพราะพวกเราล้วนบำเพ็ญมามากแล้ว โอ้ย พอพูดถึงตรงนี้ พวกเราเข้าใจได้ไหม พวกเราบำเพ็ญมาหมดทุกแง่ทุกมุมทุกอย่างเราบำเพ็ญมาหนักมากแล้ว พวกเราทุกคนเลยบำเพ็ญมาหนักมาก และบำเพ็ญมาเท่ากันเสมอกันด้วย ไม่มีใครเก่งกว่ากันเลย พวกเราบอกให้ พวกเราบำเพ็ญมันหนักมาก หลายภพหลายชาติ อุ้ย นับเวลาไม่ได้ พวกเราบำเพ็ญมานี่บอกให้ แต่หลายคนก็ไปสอนกัน ไปว่าตัวเองก็ดี ไปสอนกันและกันก็ดีว่า พวกเราบำเพ็ญน้อย พวกเราต้องบำเพ็ญเยอะๆนะ พวกเราต้องทำนั่นทำนี่เยอะๆ พวกเราบำเพ็ญมามากแล้ว อาจารย์พูด อาจารย์บอกเลยนะ นี่คือคำพูดที่ 1,000,000% เลย จำคำนี้ให้ดี พวกเราบำเพ็ญมามากแล้ว สมบูรณ์แบบแล้ว พร้อมจะบรรลุธรรมแล้ว หาครูบาอาจารย์ให้เจอแค่นั้นแหละ อย่าไปหาของปลอม หาของจริงให้มันเจอ จบ พวกเราจะไม่เกิด 1,000,000% การเมื่อพวกเราได้